สวัสดีพี่น้อง มาเว้าเรื่องปลวกเนาะมื้อนี้ นี่ มึงดู มันว่า เนี่ย ปลวก มึงดูพุ้น ขึ้นฮอดนำตู้เย็น มึงดู พุ้น บ่ อ๋อ ตู้เย็นนี่ ตู้เย็นเก็บเหยื่อ เหยื่อปลานะพี่น้อง นี่ เบิ่ง นะ บาดเฮาสิมาไล่มันพี่น้อง นี่ กำจัดมันโดยนี่ นี่ สูตร ชาวนา คนทำกินนะ น้ำมันโซล่า 5 ส่วน น้ำมันเบนซิน 1 ส่วน น้ำมันเครื่องเก่า 1 ส่วนเด้อพี่น้อง นี่มา จัดการเลย เนี่ย บีบใส่มันเลย เนี่ย เห็นไหม รับรองว่าตายแน่นอนเด้อพี่น้อง นี่ สูตร นี่ เนี่ย พอดีเฮาเอาอันเนี้ย น้ำมันเครื่องเก่าบีบใส่นี่พี่น้องนี่ มันสิหนีเด้อพี่น้องนี่ มันตายแล้วมันก็สิหนีแล้วมันก็สิบ่คืนมาอยู่อีกนะ คือตรงนี้มันจะบ่คืนมาอยู่อีกเลย แม้ตั้งแต่จอมปลวกจอมใหญ่ๆเด้อนี่พี่น้องนี่ รับรองได้หนีเบิดนะ บ่มีคืนมา นะ จัดไปพี่น้อง ผู้ใดมีปัญหาเรื่องกับปลวกขึ้นบ้านขึ้นเฮือน ตอนนี้ขึ้นฮอดตู้เย็นไหม มึงดู อุ้ย อึดบ่องขึ้นเลย อึดบ่องขึ้นเลย ขึ้นฮอดตู้เย็นเลย เอาไป เห็นบ่พี่น้อง ตายทันที เห็นบ่ ตายละ ตายละ ไป จัดไป จัดไป